เช้านี้คุณย่าก็ถัก ขึ้นไปจากข้างหน้าขึ้นไปถึงคอหน้า และจากข้างหลังขึ้นมาถึงคอหลังได้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้ลักษณะ เหมือนคอสี่เหลี่ยม แต่คุณย่าจะมีทริคนิดนึงนะคะ จะบอกให้ฟังว่า แถวนี้ตอนแรกอันนี้เป็นหกเหลี่ยม อันนี้เป็นหกเหลี่ยมหมดเลยนะคะ ทั้งสองฝั่ง ฝั่งนี้ก็ขึ้นมาเป็นหกเหลี่ยมหมดเลยนะคะ แต่ทีนี้ไอ้แถว แถวที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ จาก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 วงแขนนะคะ จากวงแขน ปกติย่าจะถักตรงนี้ใช่ไหมคะ ที่ที่เข้ารอบตัว ทีนี้วงแขน หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก หกดอก อันนี้ก็จะเป็นหกเหลี่ยมนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ หก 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 อันนี้คือขึ้นขึ้นวงแขนที่ย่าทำไปคลิปที่แล้ว ก็จะมีหก หก หกเหลี่ยมเนี่ยสองแถว พอแถวที่สาม แถวที่สามเนี่ย แล้วก็มาชนกันนะ ชนกัน ที่บ่ามาชนกันตรงนี้ สังเกตไหมคะ มันจะเป็นแค่ห้าเหลี่ยม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต้องถักห้าเหลี่ยมนะคะ ไอ้รอบคอเนี่ย รอบคอหน้าหลัง เอาอย่างนี้แล้วกัน รอบคอหน้าหลัง ถักห้าเหลี่ยม เห็นไหมคะว่า เวลาเข้าเสร็จแล้วตรงนี้มันจะเสมอ มันจะเสมอ มันจะไม่เหมือนชายเสื้อ สังเกตไหมคะ ถ้าเป็นหกเหลี่ยมตลอด มันจะเป็นเว้า เว้าแหลม แหลมเว้าแหลม เว้าแหลม เว้าแหลม แต่ถ้าเราเอาห้าเหลี่ยมมาใส่ ข้างบนจะเป็นจะเป็นเสมอ ทีนี้การถักเก็บคอก็จะจะเก็บคอมันลักษณะจะได้คอปาด ตรงนี้ย่าจะอาจจะมี ย่าอาจจะมีลายพัด ลายพัดขึ้นมาให้มันสมดุลกับตรงนี้ เดี๋ยวจะทำต่อไปนะคะ มุมนี้อาจจะทำเป็นลายพัดขึ้นมา แล้วมันจะได้ลักษณะเป็นคอ คอปาด ตรงนี้ก็จะหายไปเห็นไหมคะ ถ้าเอาลายพัดมาใส่ ถ้าเอาลายพัดมาใส่ก็จะเป็นลักษณะคอปาด ตัวนี้สรุปและย่าจะทำคอปาด นะคะ ย่าจะทำคอปาด ทีนี้ก็อาจดูทั้งดูทั้งหมดเลยนะคะ ดูทั้งหมดเลย อันนี้ได้เรียบร้อยแล้ว ได้ลำตัว วงแขน คอหน้าหลัง คอหน้าหลังแล้วนะคะ ต่อไปก็จะ ก็จะจะถักแขน จะถักแขนนี้ย่าจะมาถักให้ดูแค่ข้างเดียว ข้างใด ข้างหนึ่งนะคะ ข้างใดข้างหนึ่ง พอถักเสร็จแล้ว ถักแขนข้างหนึ่งเสร็จซะก่อน แล้วก็เวลาจะลงคลิปก็จะมาถ่ายข้างใดข้างหนึ่งที่ยังไม่ทำให้ดูนะคะ ก็จะเป็นการ จบตัวเสื้อตัวนี้ แล้วก็จะไปทำการตัดได้ ย่ายังไม่ได้ตัดได้เพราะอะไรทราบไหมคะ ยังไม่ได้ตัดได้เพราะว่า ถ้าเผื่อผิด เวลาจะแก้ จะได้หาปุ่มได้เจอ จะได้หารอยสุดท้ายเจอไงฮะ ถ้าไปตัดโอ้โหวุ่นเลยนะคะเนี่ย จะได้หารอยสุดท้ายเจอ ก็ตัดก็สามารถก็จะล้อตรงนี้ ก็จะเอางานออกได้ แต่ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องแก้แล้ว วงแขนตรงนี้ก็สบายกว้างแล้วนะคะ กว้างประมาณเกือบสี่สิบ ใส่สบายค่ะ ใส่สบาย และรอบอกก็ ประมาณ สามสิบแปดถึงสี่สิบ ถ้ารีดยืดได้ สี่สิบ นะคะ เดี๋ยวมาดูตอน ตอน ตอนย่าทำไอ้ ไอ้ตัว ไอ้ตัวพัดใส่ตรงนี้ พัดใส่มุมนี้ปิดให้มันเป็น slope มาอย่างนี้นะคะ เป็น slope มา อย่างนั้นคลิปนี้ ใครดูแล้วสนใจชอบใจถูกใจในงานของย่านะคะ ในงานของย่าเอา close up ให้ดูใกล้ๆ เป็นว่าแถวบนสุด แถวริมคอนะคะ แถวริมคอทั้งหมดเลย เป็นห้า ห้าเหลี่ยมนะคะ ห้าเหลี่ยมก็ถักไม่ยากนะคะ ห้าเหลี่ยมก็คือจะขึ้นต้นด้วย โซ่หกเหมือนเดิม แล้วก็ถักกลีบ แถวที่หนึ่ง ถักห้ากลีบ แล้วก็โซ่ห้า แถวที่สองก็ถัก เก้า แต่ละ แต่ละช่องของโซ่ห้านั้นถักเก้าหลัก พันหัวเข็มสองครั้ง แล้วพอแถวสุดท้ายก็ทำพัด พัดเจ็ดหลัก เจ็ดปุ่มเหมือนเดิม แล้วปุ่มที่หนึ่ง ใช้โซ่สี่ทำปุ่ม ปุ่มที่สองสาม ใช้โซ่สาม ปุ่มที่สี่ใช้ ใช้โซ่สี่ เพราะว่าปุ่มที่หนึ่ง ปุ่มที่สี่ และก็ปุ่มที่เจ็ด ก็ใช้โซ่สี่ มันจะเป็นปุ่มลอย สังเกตไหมคะ ดูตรงไหนก็ได้ มันจะเป็นปุ่มลอย มันจะเป็นปุ่มลอยนะคะ โซ่นี่นะคะ อันนี้ก็คือปุ่มที่หนึ่ง อ่ะ ดู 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 ดูตรงระหว่างดอก เนี่ยมันจะมี มันจะมีปุ่มลอยนะคะ ปุ่มลอยสามปุ่ม สามปุ่มมันก็จะมีปุ่ม อ่ะ สมมติดูดอกนี้นะคะ ดู ดูกลีบนี้ อันนี้ปุ่มที่หนึ่ง สอง สาม เชื่อม ปุ่มที่สี่ลอย ห้า หก เชื่อม ปุ่มที่เจ็ดลอย คุณย่าถึง ถึงเน้นไงคะว่าให้ปุ่มหนึ่ง สี่ เจ็ด ทำปุ่มด้วยโซ่สี่ สองสามห้าหกทำปุ่มด้วยโซ่สาม คือคือเทคนิคตรงนี้มันจะเห็นชัด เพราะว่าถ้าปุ่มมันไม่ชัดมันก็จะดูไม่สวย เดี๋ยวรีดแล้วจะยิ่งดูสวยนะคะ รีดแล้วจะดูสวย งั้นคลิปนี้คุณย่าฝากไว้แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ